ตามทำไม นี่ เท้าอะไรเก็บ เท้าอะไรของ ตามไปไหน ไปไหน กินก็ให้กินแล้วดูดิ ตัวปุ๊กเลยนะ่ะ กินก็กินแล้วจะตามไปไหน จะไปไหน กินแล้วจะไปไหน ฉัน ได้ออกไปข้างนอก ได้ออกไปข้างนอกเลยสำลี ซื้อยา ไปถอยหลัง ถอยถอย ไปมา มาเต้ มาตามมา มาเต้ โก้เหลือสองตัว มาเหลือสองตัว สองตัวเอง เลี้ยงไปก็รถชนตายหมดอยู่บนถนนเลย <laughs> คือสำลีขนอน ไปดีฟ้า ไปดีฟ้า ไปแล้ว ไปแล้ว เหลืออีกสองตัวเอง ว่าจะเลี้ยงโตแต่ละตัว ไปไหน จะไปไหน จะไปไหน นอน นอนตรงนั้น แน่ใจนะนอนตรงนั้นน่ะ แน่ใจนะว่านอนตรงนี้ นอนตรงนี้ นอนตรงนี้ใช่ไหมไปแล้ว ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ใช่ไหมไปแล้ว ไปแล้วนะ ต้องตามมาเลยนะ อุ้ย <laughs> ดูนอนพลิก ดูนอนพลิกผง ไม่ต้องตามไปนะเข้าบ้านแล้ว ดูนาง ดูนาง ไปแล้ว ไปแล้วปิดตู้ด้วย ปิดตู้ด้วย ไปแล้วปิดตู้ ไปแล้วสำลี ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ